ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสุธรรมอารีกุล อธิการบดีมหาลัยเกษตรศาสตร์ ในนามคณาจารย์นิสิตและผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณที่นี้ ขอรับพระราชทานพระบรมราชวโรกาส แสดงความปิติยินดีเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม ในการที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2528 พร้อมกับทรงประกอบพิธีเปิดอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริในวันนี้ นับเป็นสิริมงคลแก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง กับทั้งเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย บรรดาอาจารย์ข้าราชการบัณฑิต นิสิตและผู้เข้าร่วมพิธีโดยทั่วหน้า ข้าพเจ้าในนามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ด้วยสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีมติอนุมัติให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่บุคคลต่างๆต่อไปนี้ นายอัญเชิญชมพูโพ วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เกษตรศาสตร์ สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงมีมติให้รับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป นายอาวุธณลำปาง วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เกษตรศาสตร์ที่นายอาวุธณลำปางเป็นนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิมีผลงานวิชาการดีเด่นเป็นที่ยอมรับนับถืออย่างสูงทั้งในและต่างประเทศมีผลงานดีเด่นและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อวิชาการด้านพืชไร่สมควรได้รับการยกย่องให้ผู้อื่นเจริญรอยตามสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงมีมติให้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติสืบไป
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาทำพิธี มอบปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อีกวาระหนึ่ง และได้ทราบรายงานว่า กิจการของมหาวิทยาลัย ดำเนินก้าวหน้ามาด้วยดีทุกด้าน ขอแสดงความชื่นชมกับ ผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมทั้งบัณฑิตทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในการศึกษา บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมมีความหวังตั้งใจ ที่จะได้ออกไปทำการงานให้ประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีข้อแนะนำบางประการ ที่ใคร่เสนอ ให้นำไปใช้ปฏิบัติเพื่อความสำเร็จของท่านดังนี้ ประการแรก ต้องถือว่างาน ที่ทำทุกอย่าง มีความสำคัญ และจำเป็น ต้องกระทำให้สำเร็จสมบูรณ์อย่างดีที่สุด ฉะนั้น แต่ละคนจึงต้องตั้งใจทำงานให้จริง ไม่จับจด ต้องมีความรับผิดชอบสูง ต้องมีความเข้มแข็ง และความภาคเพียรอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในการปฏิบัติงาน และติดตามประเมินผลงาน ประการที่สอง ต้องรู้จัก ปรับความรู้ และหลักทฤษฎี ให้เข้ากับงานที่ทำเข้ากับสถานการณ์ และเข้ากับสภาวะ ที่เกี่ยวข้อง แวดล้อม อย่างพอเหมาะ พอดี ดังนั้น จึงต้องพยายามศึกษา หาความรอบรู้และประสบการณ์ไว้ให้มาก พร้อมกับพยายามสร้างเสริมความคิดวิจารณญาณของตน ให้มีกำลังเต็มที่ ด้วยการฝึกทำจิตใจให้มั่นคงเป็นกลาง และหนักแน่น ด้วยเหตุผล เพื่อสามารถพิจารณาวินิจฉัยเรื่องราวและปัญหาต่างๆให้กระจ่างแจ่มแจ้ง และถูกต้องคล่องตัว ประการที่สาม ต้องเข้าใจว่าการงานทุกอย่าง ต้องมีการเกี่ยวข้องประสานประโยชน์กับผู้อื่น ส่วนอื่นอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอ จึงต้องรู้จัก ทำตัวทำใจให้กว้าง ให้เห็นความสำคัญของผู้อื่นและงานของผู้อื่น เท่ากับความ สำคัญของตนเองและงานของตน และสำคัญที่สุดต้องเข้าใจให้ถูกว่าการประสานงาน กัน คือการไม่แบ่งฝ่ายแบ่งพวกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน หากแต่ปรองดองกัน ทำงานด้วยความจริงใจ เห็นใจ และเข้าใจกัน โดยมุ่งหวัง ผลสำเร็จ ร่วมกัน เป็นสำคัญ กว่าสิ่งอื่น ถ้าท่านจะพยายามปฏิบัติตัวปฏิบัติงานให้ดี ให้ได้ตาม ที่กล่าวนี้ ก็น่าจะประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าได้ไม่ยากนัก ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ประสบความสุข ความสวัสดีในชีวิต และมีความเจริญ รุ่งโรจน์ในหน้าที่การงาน สมตามปณิธานปรารถนา ทุกๆสิ่ง